ครับอ๋อนี่นี่เป็นเฟซเฟซบุ๊กของผู้หญิงที่พูดถึงเป็นพูดเป็นต่อนะครับ
อ่านี่ไง อ่าเป็น Facebook ก็คือทางโซเชียลเนี่ยทาง Facebook นี่ก็คือคุณต่อพอไม่ได้เงินก็คือแบบอาจจะมีการโต้ทีอ่าอ่าอูเป็นต่อใช่ไหม
คุณอู๊ด เดี๋ยวนะข้อความประมาณว่าอะไรเนี่ย
อ่าว่า
คำอวยพรที่บอกได้ถึงวงการมายา
ส่งท้ายปีที่ฉันได้รับคำอวยพรที่บอกได้ว่าวงการมายานี้ช่างสกปรก
อืม
คนทำงานไม่ว่าจะอาชีพใดก็ตามมีสิทธิ์และเสรีภาพเท่าเทียมกันหรือเปล่าก็คงไม่อะไรนะ
ให้ผู้ให้ผู้ชมอ่านต่อ
เอาให้ผู้ชมอ่านต่อแล้วกันเพราะเราก็ไม่ค่อย
แต่ประมาณนี้คือพูดระบายความใน
แต่พี่เห็นข้างล่างอะไรนะคอแขไอ้คอควายเนาะ
อ่าเดี๋ยวนะ อันนี้เป็นข้อความของคุณอู๊ดที่เขาแคปมา เดี๋ยวมีอ่ะเดี๋ยวขอขออีกรูปหนึ่งที่เป็นรูปคุณอู๊ดพูดอ่ะคนนี้
อ๋อ เป็นคำพูดที่ไม่ค่อยจะสุภาพเท่าไหร่นะครับ
เดี๋ยวที่เซนเซอร์นะคะ อีตืดเอาเงินกูมาอีตืดมึงตืดมากพรุ่งนี้กูเอ้ย
อ๋อ เออ อุ้ยมีหลายอีด้วย
จะไปทีมตืดพากูไปอัดสปอร์ตมึงตาย
อ๋อมีด่าว่าจิ้งเหลนด้วยนะเหมือนจิ้งเหลนเลย
มึง ไม่ใช่จิ้งเหลนไม่จิ้งเหลน
มึงอ๋อเหรอ <laughs> ใหญ่กว่าจิ้งเหลนใช่ไหม
อย่างว่าจิ้งเหลนเราเจอได้แถวสวนลุม
อ๋อเป็นคำสาไอ้เป็นคำด่าที่แบบไม่ค่อยสุภาพเท่าไหร่แรง
แรงหน่อยเดี๋ยวจะเซ็นเซอร์คำไว้นะแต่คุณผู้ชมก็น่าจะคิดเองนะ
อ๋อ นี่ก็คือเป็นตัวอย่างหนึ่งใช่ไหมครับคือวงการบันเทิงปกตินะก็คือแบบว่าถ้าเรารับงานไปสักชิ้นหนึ่งเนี่ยคืองานเขาจะจ่ายค่าตัวครึ่งหนึ่งก่อนคือเป็นเหมือนกับมัดจำเอาไว้ว่าเออจ่ายส่วนอีกครึ่งหนึ่งที่เหลือก็คือต้องงานที่จ้างมานี่ผ่านการแอปพูจากเจ้านายจากหัวหน้าหรือว่าอะไรต่างๆนี่เยอะแยะในบริษัทใช่ไหมกว่างานจะ
ใช่ มันหกหมื่น อืม อืม อืม
on air หรือว่าออกอิม แอปพูได้ว่างานผ่านหรือว่าต้องมีซ่อมงานอะไรหรือเปล่าถ้างานโอเคเรียบร้อยเสร็จก็จะจ่ายส่วนที่เหลือแต่อาจจะช้าบ้างอะไรบ้างการติดต่อประสานงานมันก็จะใช้เวลานิดนึง
อ่า จะโอนส่วนที่เหลือไป อืม
ใช่ไหมในวงการมันคือขั้นตอนอะไรมันก็จะเยอะ
ตอนนี้
เยอะแยะนิดนึง
ไลฟ์ทีวีก็จะเปลี่ยนวิธีการอย่างนี้เหมือนกัน
อ๋อยังไงเอ่ย
จะให้เงินพนักงานแค่ครึ่งเดียว
อ๋อ
แล้วรอแอปพูฟงานก่อน
อ๋อแอปพูอ๋อ
น่าเซ็งเลยใช่ไหม <laughs> พี่คมด้วยนะรู้ไหม
<laughs> อ๋อเหรอ
อ่าสี่เดือนหลังต่อจากนี้ก็คือครึ่งเดียว
อ๋อครึ่งเดียวเหรออ๋อฉัน
พันสองเพราะจ้างพี่คมมาสองพัน
เอาเลยฉันออกแล้วล่ะ
<laughs> แหม แซวไม่ได้เลยกระทบกระทั่งเรื่องเงินนี่ไม่ได้เลย
เรื่องเงินไม่ได้คุยเรื่องอื่นได้นะถ้าเรื่องเงินนี่ถึงจะคุยเรื่องจริงก็ซีเรียสนะ
เดินออก แล้ว นี่ ถ้าคุณผู้ชมถ้าคุณถ้าคุณพี่คมมีปัญหาเรื่องเงินนะเป็นไปไม่ได้เพราะเขาจะไปฉะกับเจ้านายจริงๆเขาเป็นคนเดียวที่ฉะเจ้านายได้
เออ <laughs> ยืนยืนเท้าสะเอว <laughs> เงินเงินเดือนฉัน
พวกเราอะเงินเดือนล่าช้าเราจะทำอะไรไม่ได้แต่คนนี้เขาทำได้
เออ เออเพราะเขาเพราะเขา
เขาสามารถ เท้าสะเอวและด่า
เพราะเขากล้า <laughs> ไม่ใช่กล้า
เขากล้า เขายืนหยัดมาถึงทุกวันนี้ได้เขากล้า
เออ เออเราต้องกล้าใช่ไหม
เออ สมควรไหมทำอย่างนี้
อืมแต่ว่ามันก็คือน่าจะมีการได้พูดคุยกันว่าเหตุผลว่าอธิบายกันว่าผมไม่ได้เงินมานานแล้วนะฝ่ายนู้นก็ต้องอธิบายว่าเออมันผ่านขั้นตอนนี้แกต้อง
อืม เออ
ต้องมีระยะเวลาหรือวันกำหนดขอบเขตเวลาให้นิดนึง
แต่ผมว่ามันต้องมีนอกมีในถ้าเขาโกรธขนาดนี้
ใช่มันต้องมีอะไรสักอย่างหรือว่าอาจจะได้การตอบโต้กันแต่เราไม่ได้เห็นไงระหว่างสองท่านนี้แต่เราก็เลยเห็นอาจจะของกูเป็นต่อที่เป็ดโพสต์ขึ้นมาแต่ของอีกฝ่ายหนึ่งเราก็ยังไม่เห็นใช่ไหมว่าเป็นยังไงใช่ไหมต้องต้องฟังความทั้งสองฝั่ง
อืม คือส่งมาเฉพาะฝ่ายนี้ อืม ฟังความสองฝ่ายดีกว่า อืม
นะแต่ไงก็ขอให้เคลียร์กันให้ได้แล้วกัน
เนาะจะปีใหม่แล้วอย่ามีเรื่องอะไรที่แบบว่าเป็นก้อนเป็นก้อนนะเคลียร์ไปเถอะ
ใช่ อืมให้ทยอยมาทีละหมื่นสองหมื่นก็ได้
เธอทีละหมื่นสองหมื่นทีละพันสองพันก็เอาอยู่ตอนนี้
เออนะก็คือวงการบันเทิงนะมันก็อยู่กันอย่างเงี้ยเนาะพี่น้องกัน
เนาะ ก็ไงเคลียร์ให้ลงนะครับสามหมื่นรู้สึกว่าช่วงนี้ดาราจะมีปัญหาเรื่องเงินกันเยอะตั้งแต่ต้น่ปีนะครับก็ยังไงเคลียร์กันให้ลงเนาะ
ใช ใช่ ก็คุยกันก่อนรับงานอะไรก็คุยกันให้เรียบร้อยด้วยแล้วกัน
เหรอได้ข่าววันก่อนให้หวยไม่ใช่เหรอ
ถ้าไม่มีเออ ไอ้หวย
งวดนี้หนึ่งหกสามพี่คมได้ข่าวว่าถูกหวยใช่ป่ะ
<laughs> ถูกหวยเลขท้ายเหรอ
ผมก็ถูก จริงๆผมถูกห้าสิบบาทสี่สาม
เลขอะไร อ๋อเหรอพี่ก็ถูกถูกลอตเตอรี่คู่หนึ่ง
เออแต่ผมได้สับ ลอตเตอรี่ได้เยอะอะดิ
เออ ตั้งแต่ตั้งแต่เด็กมาจนเป็นหนุ่มเลยเพิ่งถูกลอตเตอรี่
เป็นหนุ่มจ้าเออผมถูกคุณผู้ชมสี่สาม
เหรอ
หวยใต้ดิน
แล้วงวดนี้ล่ะหนึ่งสามไหม
หวยใต้ดิน หนึ่งหกสามตรงนี้ผมจะซื้อจริงๆเฮ้ย
เหรอหกสามเออหนึ่งหกสามนี่ไปตีกันแล้วกัน
งวดนี้เขาว่าล่างห้ามา
เฮ้ยเดี๋ยวตำรวจมาจับ <laughs> รายการเราไม่ใช่ใบหวย
พูดเล่นเป็นมุกเป็นมุก
<laughs> อ่าเป็นมุก
แต่จริงๆหนึ่งหกสามน่าจะออกกันล่างเขาว่าล่างห้ามานะนี่เอออ่ะ
โอ้ยหนึ่งหกสามก็สวยนะเลขอ่ะ อืม หนึ่งหกสามหนึ่งสามก็ได้หกสามสามหกก็ได้
แล้วจะ ท่านเจ้าหน้าที่ท่านไหนที่ไม่รู้ว่าเราอยู่ที่ไหนเราจะขึ้นที่อยู่ด้านล่างนี้นะ
<laughs> จะตามจับเราจูบอะ <laughs>
แผนที่ตามด้านข้าง ช่วงนี้ปิดไปก่อนครับช่วงหน้าครับผมมีภาพบรรยากาศครับพี่คม
อ่าช่วง
งาน
behind the scenes
ใช่เขามีภาพบรรยากาศเขาเป็นการเปิดตัว
เกี่ยวกับสวยๆงามๆอ่า
คอลเลกชันใหม่ปี สองพันสิบสาม ชิเซโด กรุ๊ปบิวตี้ปาร์ตี้ สองพันสิบสาม นั่นเองนะครับซึ่งมีแบรนด์นำเก้าแบรนด์นะครับมารวมอยู่ในงานนี้
อ่า อ๋อในกลุ่มของอ่าชิเซโดนะเกี่ยวกับเครื่องสำอางเครื่องแต่งหน้าน้ำหอมด้วย
ใช่ โอ้มีเยอะเดี๋ยวให้พี่คมอ่านดูว่าจะมีเยอะขนาดไหน
โอ้เยอะ อ่าใช่เดี๋ยวจะมีงานภาพบรรยากาศงานสำหรับปาร์ตี้ของชิอ่าเซโดนะครับ
ครับ
โอเคครับเจอกันช่วงหน้าครับ
ช่วงหน้า ครับ ช่วงหน้าครับ
ไม่รู้ไม่รู้จะรู้ไม่รู้ไม่รู้ ไม่เอาไม่เอาจะเออไม่เอาไม่เอา เมื่อไรจะรู้